ความตึงเครียดสงครามรัสเซีย-ยูเครนยังคงผลักดันราคาทองคำตลาดโลกให้พุ่งขึ้นต่อนะครับ แต่ราคาทองคำของไทยไม่เปลี่ยนแปลง เช้าวันนี้ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน หกเจ็ด ราคาทองคำของไทยคงที่ครับ รูปพรรณขายออกบาทละ สี่หมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ ทองคำแท่งขายออกบาทละ สี่หมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบ บาท เกิดอะไรขึ้น MONAI Channel จะเล่าให้ฟังนะครับ หลังจากยูเครนได้มีการใช้ขีปนาวุธพิสัยไกลของสหรัฐกับอังกฤษโจมตีใส่รัสเซียเมื่อวันที่ สิบเก้า และ ยี่สิบ ที่ผ่านมา จากนั้นวันที่ ยี่สิบเอ็ด ฝั่งของรัสเซียก็ใช้ขีปนาวุธพิสัยกลาง เป็นขีปนาวุธรุ่นใหม่ด้วยนะครับ ความเร็วเหนือเสียงที่มีชื่อว่า Oreshnik โจมตีใส่เมืองเดนิโปรของทางยูเครนบ้าง แต่ขีปนาวุธนี้ยังไม่ได้มีการติดตั้งหัวรบนิวเคลียร์นะครับ ซึ่งทุกฝ่ายก็มองตรงกันครับ ว่าทางรัสเซียต้องการส่งสัญญาณเตือนไปถึงชาติตะวันตก ว่าถ้าหากยังให้ยูเครนใช้ขีปนาวุธของตัวเอง โจมตีมาใส่รัสเซีย รัสเซียก็พร้อมยกระดับด้วยการใช้อาวุธที่หนักมากขึ้น โจมตีกลับไปเช่นเดียวกัน ด้านปูตินก็มีการขู่ไปถึงทางชาติตะวันตกด้วยเหมือนกัน ว่าเป็นสิทธิ์อันชอบธรรมของรัสเซียที่จะโจมตีฐานที่ตั้งทางการทหารของชาติตะวันตก ที่ให้การสนับสนุนยูเครนโจมตีใส่รัสเซียนะครับ ปูตินยังให้สัมภาษณ์เอาไว้ล่าสุดด้วยนะครับ ว่าขีปนาวุธออเรชนิกของรัสเซียไม่มีอาวุธชนิดไหนที่จะสามารถสกัดกั้นได้ เพราะว่ามีความเร็วสูงถึง สาม กิโลเมตรต่อวินาที และก็พร้อมจะใช้งานจริงในสนามรบจริงๆอีกนะครับ ขณะเดียวกันก็มีความเคลื่อนไหวของนายทหารระดับสูงของอังกฤษที่ก็ให้สัมภาษณ์บอกเหมือนกัน ถ้ารัสเซียบุกยุโรป อังกฤษก็พร้อมรบทันทีนะครับ ความตึงเครียดที่เกิดขึ้นนี้เองผลักดันราคาทองคำตลาดโลก Gold Spot ขึ้นมาทดสอบ สองพันเจ็ดร้อยสิบหก เหรียญเลยนะครับ จับตาดูให้ดีนะครับ ว่าการฟื้นตัวรอบนี้ของทองคำตลาดโลก โดยเฉพาะ Gold Spot จะสามารถไปทดสอบจุดสูงสุดเดิมในประวัติศาสตร์ที่เคยทำเอาไว้เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม หกเจ็ด ได้หรือไม่ นั่นก็คือ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ นะครับ แต่ราคาทองคำของไทยไม่ไปไหน เนื่องจากเงินบาทกลับมาแข็งค่าขึ้นนะครับ โดยตอนนี้เงินบาทเคลื่อนไหวแถวๆ สามสิบสี่ บาท สี่สิบ กว่าสตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐแล้วครับ ก็เลยทำให้ทองไทยยังอยู่กับที่นะครับ แต่ก็จับตาดูเหมือนกัน เพราะว่าราคาทองคำของไทยก็ขยับเข้าใกล้จุดสูงสุดเดิมในประวัติศาสตร์ที่เคยทำเอาไว้ เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม หกเจ็ด เช่นเดียวกัน อยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันห้าร้อยห้าสิบ ขาดอีกเพียงแค่ สามร้อย บาทเท่านั้นนะครับ อีกด้านหนึ่งคือคริปโตเคอเรนซีอย่าง บิตคอยน์ นะครับ ปรากฏว่าสามารถทุบสถิติเป็น all time high ใหม่ได้อีกแล้วครับ โดย บิตคอยน์ ทำจุดสูงสุดใหม่เอาไว้อยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย นะครับ ขาดอีกแค่ สามร้อย เหรียญเท่านั้นจะไปทดสอบ หนึ่งแสน เหรียญอยู่แล้ว ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีการต่อราคาลงมาทำไมนะครับ แล้วจากนั้นก็ย่อตัวลงมาเลยครับ ลุ้นเลยครับว่า บิตคอยน์ จะไปถึงแสนเหรียญได้หรือเปล่า เพื่อนๆแล้วครับ มีมุมมองยังไงบ้าง ทั้งกับการสู้รบระหว่างรัสเซียกับยูเครน ความเคลื่อนไหวของชาติตะวันตก รวมไปถึงทิศทางของราคาทองคำ บอกเล่าแลกเปลี่ยนเข้ามาได้ในคอมเมนต์นะครับ